สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนู บลูเบอร์รี่ชีสทาร์ตครับเป็นเมนูเบเกอรี่ยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งนะครับที่รสชาติหวานมันหอมแล้วก็มีความอมเปรี้ยวนิดๆนะครับยิ่งมารวมกับทาร์ตที่มีความกรอบๆแล้วเนี่ยเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆไปเลยครับวันนี้ Daddy จะมาสอนเพื่อนๆตั้งแต่วิธีการทำแป้งทาร์ตเลยนะครับรับรองว่าถ้าใครดูคลิปนี้จนจบเนี่ยสามารถนำกลับไปทำทานที่บ้านได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของตัวทาร์ตนะครับเราใช้เนยสดชนิดจืดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมน้ำตาลไอซิ่งหนึ่งร้อยกรัม แป้งเค้กสองร้อยห้าสิบกรัมไข่ไก่หนึ่งฟองแล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับต่อไปในส่วนของครีมชีสนะครับเราใช้ครีมชีสหนึ่งก้อนหรือสองร้อยห้าสิบกรัมน้ำตาลไอซิ่งยี่สิบกรัมวิปปิ้งครีมสามร้อยกรัม นมข้นหวานสี่สิบกรัม กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยบลูเบอร์รี่ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะครับ ขั้นแรกเรามาเริ่มทำแป้งทาร์ตกันก่อนนะครับเรานำเนยสดชนิดจืดผสมกับน้ำตาลไอซิ่งนะครับจากนั้นเราก็นำไปตีด้วยความเร็วปานกลางจนเนยเนี่ยขึ้นฟูแล้วก็เป็นสีเหลืองนวลเลยนะครับ นี่นะครับเราตีไปเรื่อยๆนะครับระหว่างนั้นเราจะต้องหยุดมาปาดโถด้วยนะครับเพราะบางทีเนี่ยน้ำตาลไอซิ่งหรือว่าเนยเนี่ยมันจะไปกองอยู่ที่ก้นโถนะครับเราก็จะต้องปาดเพื่อให้มันเข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ พอเราปาดโถเสร็จแล้วเราก็ตีต่อนะครับ ระหว่างรอเนยกับน้ำตาลไอซิ่งเข้ากันนะครับเราก็จะมาร่อนแป้งรอเลยนะครับเรานำแป้งเค้กแล้วก็เกลือ นำมาร่อนให้ละเอียดเลยครับ พอร่อนแป้งเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนนะครับเรากลับมาดูที่เนยกับน้ำตาลของเรานะครับพอมันเข้ากันแล้วมันจะฟูแล้วก็เป็นสีเหลืองนวลแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็เติมไข่ไก่ลงไปครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ ระหว่างนั้นเราก็หยุดปาดโถนะครับเพราะว่าเนยเนี่ยมันจะไปกองอยู่ตรงก้นนะครับเราก็ปาดขึ้นมาแล้วก็ตีอีกครั้งหนึ่งนะครับเราใช้ความเร็วปานกลางตีประมาณหนึ่งนาทีจนทุกอย่างเข้ากันครับ พอเข้ากันมันก็จะฟูแล้วก็เป็นสีเหลืองนวลแบบนี้นะครับเนื้อจะเนียนๆแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็นำแป้งที่เราร่อนไว้เมื่อสักครู่นี้มาเทลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยความเร็วต่ำก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยมันฟุ้งกระจายนะครับ แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางนะครับ ตีไปเรื่อยๆจนเข้ากันครับ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วแป้งมันก็จะเหนียวแล้วก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะตักออกมาจากโถนะครับ แล้วเราก็จะมาแรปด้วยพลาสติกแรป แล้วก็จะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ นี่นะครับ ตักออกมาจากโถนะครับ แล้วก็ห่อด้วยพลาสติกแรปนะครับ นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้แป้งมันเซ็ตตัวครับ หลังจากที่เราแช่แป้งมาครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะนำแป้งออกมานวดบนแผ่นซิลิโคนครับ เราจะโรยแป้งแห้งบนแผ่นซิลิโคนก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งทาร์ตเนี่ยมันติดกับแผ่นซิลิโคนนะครับ เพื่อนๆจะใช้แป้งเค้กหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์โรยก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็แกะแป้งทาร์ตมาวางบนแผ่นซิลิโคน แล้วก็รีดให้เป็นแผ่นบางๆเลยครับ เราจะรีดให้แป้งเนี่ยมีความหนาประมาณครึ่งเซนหรือประมาณห้ามิลลิเมตรนะครับ ระหว่างที่เรารีดแป้งเราก็โรยแป้งแห้งไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดกับตัวรีดนะครับ พอได้ความหนาที่เราต้องการแล้วเราก็นำพิมพ์มาวางทาบนะครับ แล้วก็ตัดตามพิมพ์เลยครับ นี่นะครับ เราก็จะได้รูปตามพิมพ์แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็แกะส่วนที่เกินออกครับ เสร็จแล้วเราก็ยกแป้งทาร์ตลงมาใส่ในพิมพ์ของเราได้เลยครับ วันนี้ daddy ใช้พิมพ์ขนาดประมาณสองปอนด์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของก้นถาดนะครับ ตัวถาดหรือว่าตัวพิมพ์เนี่ยเราจะต้องทาด้วยเนยขาวให้ทั่วก่อนนะครับ จากนั้นเราก็โรยด้วยแป้งแห้งนะครับ แล้วก็เคาะแป้งส่วนที่เกินออกนะครับ เพื่อป้องกันแป้งทาร์ตเนี่ยมันติดกับพิมพ์เวลาที่เราอบเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็ตกแต่งให้สวยงามให้มันเข้ารูปกับตัวพิมพ์นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมากรุด้านขอบกันนะครับ เราก็นำแป้งที่เหลือเมื่อสักครู่นี้นำมารีดให้เป็นแผ่นยาวๆนะครับ ระหว่างรีดไปเราก็ทาแป้งแห้งไปด้วยนะครับ แล้วเราก็นำพิมพ์เนี่ยมาทาบเลยนะครับ จะได้ขนาดเท่ากันเลยนะครับ แล้วเราก็ตัดให้เป็นเส้นยาวๆ ตามรูปของพิมพ์เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมากรุด้านข้างครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยนะครับ กุแล้วเราก็กดให้แน่นนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านขอบด้านล่างด้วยนะครับ ตัวขอบเราก็จะให้มีความหนาประมาณครึ่งเซนหรือห้ามิลลิเมตรเท่ากับด้านก้นเลยนะครับ จากนั้นเราใช้ส้อมจิ้มให้ทั่วเลยนะครับ เพื่อป้องกันแป้งด้านล่างเนี่ยมันพองขึ้นมานะครับ จิ้มแบบนี้ให้ทั่วนะครับ แป้งของเราจะได้เรียบเสมอกันนะครับ จากนั้นเรานำไปเข้าเตาอบนะครับ เราอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนประมาณ สิบ นาทีนะครับ เราก็นำแป้งเข้าไปอบได้เลยนะครับ พอครบ ยี่สิบ นาทีแป้งทาร์ตของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำครีมชีสกันนะครับ อย่างแรกเราใส่ครีมชีสที่อุณหภูมิห้องลงไป จากนั้นเราก็บี้ให้เนียนเลยครับ บี้ไปเรื่อยๆจนครีมชีสไม่เป็นก้อนนะครับ พอครีมชีสไม่เป็นก้อนแล้วเราก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปครับ จากนั้นเราก็คนให้มันเข้ากันนะครับ พอครีมชีสกับน้ำตาลไอซิ่งเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเติมนมข้นหวานลงไปครับ จากนั้นเราก็ใช้ที่ตีแป้งนะครับ ตีนมข้นหวานกับครีมชีสให้เนียนเลยครับ ตีไปเรื่อยๆจนครีมชีสกับนมข้นหวานเนี่ยเนียนแล้วก็เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอได้เนื้อเนียนๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมกันครับ เรานำวิปปิ้งครีมใส่ในเครื่องตีนะครับ แล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงสุด จากนั้นเราก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะครับ ตีไปเรื่อยๆแบบนี้จนวิปปิ้งครีมเนี่ยขึ้นฟูแล้วก็ตั้งยอดอ่อนๆครับ พอขึ้นฟูแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ จากนั้นเราก็นำวิปปิ้งครีมมาเทรวมกับครีมชีสได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตีผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ตีไปเรื่อยๆจนวิปปิ้งกับครีมชีสเนื้อเนียนแล้วก็เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำครีมชีสมาเทใส่ลงในแป้งทาร์ตได้เลยครับ เราเทครีมชีสให้เต็มแป้งทาร์ตเลยนะครับ จากนั้นเราก็ปาดหน้าให้เรียบครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ราดท็อปปิ้งด้วยบลูเบอร์รี่ครับ daddy ใส่ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะครับ ใครจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ พอใส่บลูเบอร์รี่เสร็จแล้ว เราก็ใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นนะครับ เกลี่ยให้มันเป็นลายนะครับ เพื่อความสวยงามครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูบลูเบอร์รี่ชีสทาร์ตนะครับ เป็นเมนูเบเกอรี่ยอดฮิตเลยนะครับ รสชาติเนี่ยหวานมันหอมแล้วก็มีความอมเปรี้ยวด้วยนะครับ ยิ่งมารวมกับแป้งทาร์ตกรอบๆนะครับ ก็ยิ่งอร่อยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เด็กๆเนี่ยชอบทานมากๆเลยนะครับ เราทำเสร็จแล้วเรานำไปแช่ตู้เย็นนะครับ พอเรานำออกมาทานก็ยิ่งเพิ่มความอร่อยมากขึ้นนะครับ ถ้าเราทานไม่หมดเราเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้หลายวันเลยนะครับ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ